<laughs> ขับไปข้างหน้าด้วยสิลูก เออไปเลยข้างหน้าอย่าเพิ่งหมุน <laughs> ว้าย ชนหรือเปล่า ไม่ชน ปั่นจักรยานเก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลยค่ะ โอ้ ไม่เอา ไม่ชนดิ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาลงมา เป็นดิรถมัมมี่เป็นอะรถหนูไม่เป็น ไปตรงนู้นไปสุดๆนู้นดีลูก ไม่เอา ไม่ชนรถคนอื่น โอ้ย
เธอแน่ดิแล้วอ่ะ และ
โอ้โอ้ ไหนดูแขนสิ
ไม่ตัดไปหน่อยตัดไป
เออเดี๋ยวถอยไหนดูแขนดิ เขียนอะไรอ่ะ ไหนดูดิ โอ้โอ
เออเออ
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 บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย